ฉันคิดว่ามันโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันคนละมิติกันเลยเหรอ คืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยหลุด เดี๋ยวกูหลุดมาไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ชิดแล้วมึง
You have the power, Captain Spirit.
เฮ้ย
You have the power.
นายมีพลังกับตันสปิริตนายมีพลังโอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันเห็นว่ะ เฮ้ยมันกำลังเข้ามามันกำลังเข้ามา มันกำลังเข้ามาปะ เดี๋ยวก่อน มันมองอ่ะมันมองอ่ะเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
You can do it, Captain Spirit.
นายทำได้ กัปตันสปิริตโอเคงั้นเดินเข้าไปหามัน ไม่ต้องกลัว เพราะเราคือซูเปอร์ฮีโร่เอ้ยฮีโร่ มาเลยปีศาจ ฉันจะกระทืบแกเอง ปีศาจน้ำอ๋อนี่เหรอ
Oh no. Water Eater hates.
สะกด จิต มา กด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 ย้ำย้ำรัวรัวรัว กดรัวกดรัวเฮ้ยมารัว เฮ้ยมารัว มารัว เย็ดเคไม่มีอย่างนี้ด้วยชอบชอบเว้ยชอบถูกใจถูกใจ เอ้ย มีพลังเหรอ อ๋อมันจินตนาการทุกคน ถูก
Yes!
ใช่นั่นแหละเยี่ยมเลย กูก็นึกว่าเหี้ยอะไรแม่งมันมี โอ้โห ปีศาจน้ำ
Well, that wasn't too hard.
อ๋อ
I've tamed the water beast.
อ๋อเสร็จแล้วอ๋อนี่คือปีศาจน้ำ อ๋อเป็นตู้กดน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม เฮ้ยใส่เครื่องซักผ้าดิ
Now you will learn your lesson and stay clean.
ใส่ลงไปเลย เป็นเด็กดีครับผมเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีสักหน่อยสักวันหนึ่งก็ดี ล้างเลย
I hope I set this right.
ว่าจะตั้งค่าถูกต้องนะ ข้างบนมีอะไรวะน่ะ ของตกแต่งเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
Dad doesn't want to set up Christmas decorations yet.
อ๋อของ ตกแต่งคริสต์มาส
Makes him think them all.
โอ้พูดถึงแม่อีกแล้ว มันต้องมี something อะไรสักอย่างเกี่ยวกับแม่ปิดไฟด้วย มีดแล้วเนี่ย โอ้เละเทะเลย ไมโครเวฟ โอ้เมื่อกี้แบบโอ้สุดยอดเลยอะ รายการ ของอะไรวะ ของชำ
Ooh, Dad's going shopping.
อู้ พ่อกำลังจะไปช้อปปิ้ง ไหนที่เพิ่มไอศครีมอ่ะเพิ่มเลย
Let's see,
มาดูกัน
what do we need?
เราต้องทำอะไรบ้าง เบอร์โทรศัพท์เออใช่ใช่ใช่เบอร์ ขอ ดูสิ
Chris, these are the most important numbers for you on this list. Oh yeah, <laughs> cool story, Dad.
มี555689เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้าง9อะไรวะน่ะ9อะไรผม ดูไม่ชัดว่ะ9อะไรวะ น่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า9อะไรอะ มองไม่ชัดอ่ะทุกคน9452ลองดูดิ ถูกไหมลองดูก็ไม่เสียหายอะไรนะ9452ไม่ถูก ไม่ใช่ทั้งนั้นไม่ใช่เลขนี้ ขอดูอีกรอบหนึ่ง
Chris, these are the most important numbers for you on this list.
72 อะไรวะเนี่ย
Oh yeah,
72อะไรวะ
<laughs> cool story, Dad.
72441โอเค7241ลองดู7241นะ7241ตัวเลขไม่อ่านยากมากเลย41ไม่ถูกบ้าชิบ ตัวสุดท้ายละ กูก็คิดไปได้เนาะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
Chris, these are the most important numbers for you on this list.
5672 โอเค 5672อ่ะ ลองดู
Oh yeah, <laughs>
5672นะอ่ะลองดู5672อ่ะลองไม่ถูกอีกเจริญ แล็ปท็อปไหม ไม่ใช่เครื่องมือ ดูหนังสือมีหนังสือให้ดู หนังสือ รูปภาพ เมื่อกี้กูบอกเครื่องมือเครื่องมือบ้าเลย
I wish I could have gone on a hike with Mom.
อยากไปเที่ยวกับแม่จังโอ้โห โอ้ยตายหนู
This has to be Mom's.
โว้
She liked art.
นี่ต้องเป็นของของแม่เหรอ แม่หย่ากับพ่อเหรอหรือว่าเสียวะต้องเล่นไปเรื่อยก็รู้เองอะ
I should check this out.
ฉันควรดูสิ่งนี้สักหน่อย โอ้
Ooh, that looks scary.
มันดูน่ากลัว
I should read that.
ฉันควรอ่านมัน เดี๋ยวนะผมมาแปลกัน อ๋อมันก็คือคำนั้นนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้อันนั้นอ่านได้ไหมลองอ่านดูดิ เอ้ยนี่ไง
Chris, these are the most important numbers for you on this list.
อ่านได้นี่ กูก็โง่ เนาะ
Oh yeah, <laughs>
อ๋อ 9452 9241โอเคถูกต้องแล้ว
cool story, Dad.
ร้านพิซซ่าบาวา โทรศัพท์ใช้ดิ โทรสั่งพิซซ่า โทรหา โทรสั่งพิซซ่าโทรหาพ่อ เออโทรหาพ่อเฮ้ยไปแกล้งพ่อดีอ่ะมันจะดีอ่ะ โทรสั่งพิซซ่าไหมสั่งพิซซ่าดีกว่า
Ooh, pizza.
โอ้พิซซ่า
Buongiorno. Bava's Pizzeria is closed, but if you can wait, our business hours are Tuesday through Sunday, 11 a.m.
บาออ โน่พิซซ่าแบบ
to 10 p.m.
อ้าว
If you would like to leave a message for Augusto, please do so.
Pizza?
พิซซ่า
Ciao.
อ้าวสรุปไม่เปิดว่ะวันเสาร์ไม่เปิด เจริญละ ใช่ดิ โทรหาพ่อโทรหาพ่อเออ โทรแม่งให้หมดน่ะโทรหาเฮ้ยโทรหา เลโนสเหรอ ลองโทรดูค่อยค่อยโทรหาพ่อทีหลัง รับไหมรับไหม
Come on.
เร็วสิ
Hello?
สวัสดีครับ
Mrs. Reynolds?
คุณนาย เลโนส
Hello?
สวัสดี อะไรวะ
Okay.
โอเค เบอร์นี้
That was weird.
นั่นเป็นเรื่องแปลกใช้โทรหาพ่อเบอร์สุดท้ายละ พ่อหลับอ่ะนะ ต้องโทรแกล้งโทรแกล้งเออโทรแกล้งโทรแกล้งพ่อหน่อยพ่อหลับ เฮ้ยอ๋อ โทรศัพท์เออมันจะได้ปลดล็อกไง ถูกไหม โอ้ยถูกป่ะ ไม่ใช่ต้องปลดล็อกอยู่ดี พ่อหลับพ่อหลับ หลับไหม พ่อหลับจริงๆด้วย ไม่ปลุกไม่ปลุกไม่ดีไม่ดี เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้กุญแจรถนี่ไงได้แล้ว โอเคได้กุญแจรถแล้วทีนี้ไปไหนต่อเราก็ต้องไปเลย ต้องไปที่รถนะผมเดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวขอกลับห้องก่อน ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ว่า เราใช้ได้บ้างแบบเกี่ยวกับปากกาอะไรเงี้ย นี่ที่โต๊ะ
Watch out, supervillains.
ระวัง
Today I make my own superhero costume.
อาวุธไม่ต้องใช้เนาะเพราะว่า เคยพูดไปแล้วไม่ได้ใช้อาวุธอยู่แล้ว โรงแรมแมลงเฮ้ยดูดิโรงแรมแมลง
Hey, Spider Baby, I think you caught your lunch in your web.
เจ้า แมงมุม แมงมุมเหรอน่ะ
And there's a snail moving so fast,
มีหอยทากอยู่ตรงนั้นด้วย
he's in one place. <laughs>
อ๋อ แสดงว่าเลี้ยงแมงมุมไว้ในนี้สิ อย่างนั้นก็มีเพื่อน กินฮะ อะไรวะเนี่ยปาร์ตี้คริสต์มาส
Jeez, good job, chocolate hog.
ชี ชีส ทำได้ดีมากช็อกโกแลต เราได้อย่างนี้มาแล้วไปที่รถไปที่รถใช่ใช่ใช่ กลับไปที่รวยหัวคดดีกว่า พ่อหลับอยู่เยอะปลุกเขาเลยให้เขานอนไปดีกว่าผม เป็นมารยาทนะไปดีกว่าไปที่รถดีกว่า ไปที่รวยหัวคดกันดีกว่า รวยหัวควย ไอ้บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย ไปเลยจะรวยหัวคดฉันมาแล้ว เดี๋ยวนะตรวจสอบกัน มีอะไรในรถบ้างนี่ เฮ้ยจดหมายเหรอ อ้าวเปิดให้กูเองเลย
I hope Dad doesn't get in trouble because of me.
ไม่เดือดร้อนเหรออะไรวะเนี่ยปี2016อ่านสิอ๋อนี่ไง เรียนคุณ อีลิกเช่นอ๋ออีลิกเซน นี่คือด็อกเตอร์ แทมล่าฟอร์แมน จากบริษัทเอ้ยไม่ใช่เอ้ย จากบริการสังคม Beaver Creek BCSS ในฐานะตัวแทนของ เขตโรงเรียนประถมศึกษาของ อะไรวะ เคาตี้เหรอ เราจะขอบคุณมากหากคุณสามารถ นัดหมายกับคริส อีลิก ลูกชายของคุณ เพื่อเข้าร่วมการประชุม บ่ายวันจันทร์เวลา บ่าย 2:15 น.อ๋อ ที่สำนักงานในพื้นที่ของเราที่ 2775 ถนนวอลเลส เอ้ยถนนวอเตอร์วอเตอร์ หากคุณมีปัญหาอะไรโปรดติดต่อเราที่เบอร์อ๋อ แสดงความนับถือ เทมล่าฟอร์แมน โอเค มันมีอ๋อมันแปลให้อยู่เดี๋ยวผมกลับไปอ่านดีกว่า แสดงก็ไม่มีอะไร พลังขับขี่เอาใช้ดิใช้ดิ
I can't go to Mantroid's planet without finishing my costume.
ไม่แต่งชุดอ๋อต้องมีชุดเกราะก่อนใช่ไหมถ้างั้น
It sucks we don't use this landing bay much.
เออใช่ เรามีกุญแจนี่
It's so cool.
ถูกไหม ใช่เรามีกุญแจนี่ไง เข้าไปเลย เปิด
Dude, the freaking key should be inside the house.
โอ้ กุญแจจะอยู่ในบ้านอ้าว ไม่ใช่ดอกนี้เหรอ เชียร์แล้วกูต้องหาแล้วใช่ไหมเนี่ยกุญแจอยู่ในบ้านถ้าว่าอย่างนั้นนะ เอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เอาเชียร์ขึ้นไม่ได้ ทางนี้ก็ได้เอา กลับทางเดิมกลับทางเดิม ต้องแต่งตัวก่อนอ่ะถึงจะออกไปโลดแล่นได้ โอเค กล่องจดหมายอ่ะเปิด มีอะไร ไม่มีว่ะ
No way.
ไม่มีทางนะ อ่านนี่ เพื่อความสนุกสนานในครอบครัวมาเล่นกัน มาเล่นกับปืน ของคุณกันเถอะ มันหยุดหรรษาของปืนแฮร์รี่ ขายแอนโช 20-21 ธันวาเสาร์อาทิตย์ทั้งวันอ๋อ โอเคมันมีให้อ่านเดี๋ยวกลับไปอ่านดีกว่าถ้างั้น นิตยสารในบ้านมีให้อ่านเว้ย กูก็ไม่ได้เชี่ยขอโทษว่ะ มองไม่เห็นจริงๆขออภัยขออภัย แสดงว่าในห้องพ่อต้องมีกุญแจอยู่หรือไม่ก็อยู่ในตัวพ่อป่ะ อ่ะมันมีให้อ่านไว้เดี๋ยวก่อน หนังสือ อ๋อนี่อ่านไปแล้วใช่ใช่ใช่
I should check this out.
หนังสืออีกเล่ม หนึ่ง
I wish I could have gone on a hike with Mom. This has to be Mom's.
นี่ต้อง เป็นของแม่เธอชอบ
She liked art.
แม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยุค90เลยเหรอเนี่ย ในห้องน้ำมันจะมีอะไรวะนี่ไงหนังสือการ์ตูนอ่านดิ
I never get tired of Hot Dog Man.
ฉันไม่เคยเบื่อฮอทดอกแมน
Never.
ไม่เคยเลย อยู่คนเดียวและถูกลืมนั่นสินะ จุดจบของฮอทดอกแมน โอ้โหเหี้ยแม่ง เฮ้ยมันน่าเศร้าอยู่นะ เฮ้ยมีอีกอะมีอีกเล่มหนึ่งเหรอ
I never get tired.
อ๋อนี่ไงอ๋อ
Man, I love this issue.
ฉันรักสิ่งนี้ อ๋อ
Wish I could draw like this.
หวังว่าจะว่าได้ดี โอ้มันภาษาอังกฤษล้วนเลยว่ะขอไว้ด้วย ตัวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะ เนี่ยเรามีกุญแจใช่ไหมเรามีกุญแจรถ แต่จะขับรถไม่ได้เข้าห้องพ่อก่อนนี้เผื่อมีอะไรให้ดู น้ำหอมของแม่ดูไปแล้วนี่ โคมไฟเอาเปิดเปิดเปิด
Light on.
เปิดไฟ ภาพวาด
I know this drawing sucks,
จะ รู้ภาพนี้มัน
but it's cool that Dad put it here.
ห่วยแต่เจ๋งดีที่พ่อวาด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต้องดูให้ครบผมว่า มันต้องมีซัมติงอะไรซ่อนอยู่ ชัวร์เลย กล่อง ดูดิ
Wow, Dad had fans when he was playing in high school.
ว้าว พ่อมีแฟนตอนที่เขาเรียน <laughs> high school เหรอ ฉันอายุ12 ปี และ ต้องการเล่นบาสเกตบอลในสักวันหนึ่งพ่อแม่ของฉันพา ฉันไปทุกเกม คุณเก่งมากใน สนามกลม เกมที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมาฉันหวังว่าคุณจะได้เข้าร่วมทีม NBA นะขอบคุณ แล้วพบกันใหม่ในเกมหน้า อ๋อ ท็อตฮอลเมน
That's scary.
มันน่ากลัว
Dad got fired?
น่าจะมี
That's when he started working for the railroad.
อ่ะ ดูอันนี้มีอะไรบ้าง จดหมายอ่านจดหมาย
Dad never told me he had a new friend.
เอ้ยกันนั้นว่า ชาว ฉันก็โทษกับสิ่งที่ พูดเมื่อคืนก่อนฉันแค่โกรธที่คุณไม่ฟัง เมื่อฉันแสดงออกงานของฉัน ทำให้คุณเครียดมากและ ฉันรู้ว่ามันทำให้คุณเครียด นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมีส่วนร่วมในโลกของคุณมากขึ้น ฉันเกลียดที่เห็นคุณเสียใจมากที่ เสียใจมากเมื่อคุณ ทำให้ฉันมีความสุขมาก ฉันยังคง รอพบลูกชายของคุณเดี๋ยวก่อนนะพบลูกชายเหรอ และฉันรู้ว่าคุณอาจจะละอายใจ ในใจตน ในตัวฉันอย่าโกรธ ฉันหวังว่า ฉันคิดผิดแต่คุณพูดในสิ่งที่ ทำร้ายความรู้สึกของฉัน ฉันห่วงใยคุณในหลายๆด้าน และต้องแสดงออกเพื่อให้คุณเข้าใจ ฉันคิดถึงคุณแฟนเก่าเหรอวะ ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะ หาคุณ หวังว่าคุณจะ รู้ว่าข้อความนี้มาจาก สถานที่แห่งความรักใน หัวใจของฉัน นักเต้นตัวน้อยของคุณ อู้ เหมือนจะเป็นอดีตคนรักว่ะ แฟนปะแฟนเก่าอะไรเงี้ยเหรอหรือกิ๊ก <laughs> ไม่รู้ว่ะ